ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีหรือว่าลัคนาเมษค่ะประจำเดือนสิงหาคม 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างไพ่ได้เลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับค่ะนั่นก็คือสำรับสีดำนะคะใช้เปิดเป็นหลักอยู่แล้วก็เสริมขึ้นมาก็คือไพ่สำรับสีแดงค่ะแล้วก็มีเป็นไพ่คำแนะนำนะคะคือสำรับสีเหลืองค่ะเรียกง่ายๆเลยนะคะเป็นสีเลยแล้วก็บอกนิดนึงนะคะว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนสิงหาคมสักเล็กน้อยนะคะอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะก็คือคนที่อยู่ในราศีเมษค่ะหรือว่าอาจจะเอาเป็นลัคนาของตัวเองก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะดูทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยแล้วก็มาหารเฉลี่ยกันหรือยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกันอันนี้ต้องดูบุคลิกและลักษณะนิสัยของตัวคุณด้วยนะคะอ่ะโอเคเรามาเริ่มดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะต้องบอกนิดนึงนะคะว่าลักษณะนิสัยของชาวเมษเองเนี่ยนั่นคือแกะนะแต่เป็นแกะที่บุคลิกภาพค่อนข้างที่จะกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วแล้วก็พลังงานสูงค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกล้าบ้าบินเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งนะคะกล้าได้กล้าเสียค่ะเป็นคนที่มีอุดมคตินะคะอีกอย่างหนึ่งอ่ะไม่ค่อยที่จะย่อท้อสักเท่าไหร่จุดเด่นของชาวราศีเมษนั่นก็คือข้อแรกเลยไม่ย่อท้อต่ออะไรไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ที่เข้ามานะคะอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ เรียกว่ามีความเป็นผู้นำและมีความซื่อตรงสูงนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะและรักอิสรภาพสูงมากแต่ข้อเสียของคุณเนี่ยก็มีเหมือนกันนะข้อเสียของคุณก็คือนั่นก็คือ อาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงจนไม่ค่อยได้ฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างสักเท่าไหร่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นคนเป็นจอมเผด็จการคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางครั้งนะคะก็แอบเป็นคนไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่อันนี้คือข้อเสียหรือว่าจุดอ่อนของชาวราศีเมษเนาะเรามาเริ่มดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะเพราะอะไรทำไมณัฏฐ์ถึงพูด ถึงลักษณะนิสัยของชาวราศีเมษก่อนนั่นก็เพราะว่ามันก็มีผลต่อการอ่านดวงเหมือนกันนะคะโอเคไพ่ทั้ง12ใบนะคะแทน12เรื่องราวค่ะไพ่ใบแรกแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณไพ่ใบนี้นะคะสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบเลยและไพ่ทุกๆใบก็ส่งผลถึงความเป็นตัวตนของคุณเหมือนกันในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะผ่านเดือนวันที่ 1 2 3 ไปแล้วนะคะณัฏฐ์เชื่อว่าตัวคุณนะคะอาจจะเริ่มมีความรู้สึกถึงไอ้สิ่งที่ณัฏฐ์กำลังจะพูดต่อจากนี้ค่ะได้แล้วก็ได้บางคนอาจจะเริ่มรู้ตัวแล้วล่ะนะคะไพ่ความเป็นตัวตนคือมันมีความค่อนข้างที่จะรีบร้อนและร้อนรนอะไรบางอย่างไพ่ใบนี้เนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ มันแสดงถึงข้อแรกเลยนะคะคือความประมาทและความไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่ซึ่งมันเป็นลักษณะนิสัยของตัวคุณเหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดว่ารีบหรือว่า ทำอะไรที่ไม่คือรีบอะค่ะมันก็จะทำให้ไม่ค่อยมีความรอบคอบดังนั้นให้เพิ่มความรอบคอบเข้าไปหน่อยนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะบางทีอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาที่จะเข้ามาทำให้ตัวคุณรู้สึกถึงความต้องแบบปึ๊บปั๊บแบบต้องปัจจุบันทันด่วนต้องตัดสินใจทันทีตัวอย่างเช่นนะคะตัวอย่างเช่นคนที่ณัฏฐ์ขอพูดอ้างอิงพาดพิงถึงเหตุการณ์ที่น้ำป่าไหลหลากเงี้ยคือจู่ๆเราก็ไม่รู้หรอกโอเครู้แหละว่าช่วงนี้คือหน้าฝนนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะอันนี้คือสถานการณ์ที่ณัฏฐ์ยกขึ้นมา ถึงไพ่ใบนี้เลยดังนั้นนะคะข้อแรกเลยสิ่งที่จะทำได้ก็คือเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ตั้งรับเอาไว้นะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะยังคงอยู่ในเรื่องของความเป็นตัวตนของคุณค่ะ Regeneration นะคะยุคใหม่มันกำลังจะเข้ามาสิ่งใหม่ๆมันกำลังจะเข้ามาแต่นั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าสิ่งเก่าก็ต้องไปนะถ้าของเก่าไม่ไปของใหม่จะมาได้ยังไงใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูไพ่ในตำแหน่งของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของชาวเมษเองเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามีแต่รายจ่ายทั้งนั้นเลยนะคะและเป็นรายจ่ายที่มันเหมือนกับว่าคุณจ่ายมันไปด้วยความแบบบางครั้งอาจจะจ่ายไปด้วยความสะใจก็ได้นะคะรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเดือนนี้ก็ไม่มีเก็บแล้วอะก็ใช้มันไปเลยแล้วกันอันนี้คืออันดับแรกนะคะส่วนอันดับที่2ค่ะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวถามว่ารายได้มีหรือเปล่านะรู้สึกว่ามันเป็นคือชาวเมษนะคะอาจจะเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวนั่นหมายความว่าคุณหาคนเดียวอะแต่เลี้ยงคนทั้งครอบครัวเลยนะตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยและกว่าจะได้เงินมาค่ะต้องใช้ทั้งพลังกายและพลังใจที่แบบ สุดๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับในช่วงของเดือนสิงหาคมยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับชาวเมษทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือว่าราศีเลยนะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่ม1ใบนะคะในเรื่องของการเงินค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะนั่นก็คือหมายความว่าบางทีคุณอาจจะกำลังเฝ้ารอคอย เงินก้อนสักก้อนหนึ่งอะค่ะเพื่อที่จะมาทำให้ สถานการณ์นะตอนนี้มันไม่ตึงมากจนเกินไป มันคือสิ่งที่คุณคาดคิดคาดหวังหรือว่าคาดฝันนะคะโอกาสที่จะได้นะก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าประหยัดได้นะคะ ถ้ารัดเข็มขัดได้ตรงไหนได้เนี่ยก็พยายามรัดเข้าไว้นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของเพื่อนพ้องกันบ้าง ความสัมพันธ์ของเพื่อนสำหรับชาวเมษนะคะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกับเพื่อนสักเท่าไหร่ อันนี้ไม่นับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเพื่อนที่เอาเป็นว่าเป็นเพื่อนที่ อาจจะเป็นเพื่อนที่ไกลบ้านต่างอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ค่อยได้มี ปฏิกิริยาหรือว่าไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่แต่พวกคุณอาจจะมีการนัดเอาไว้แบบหลวมๆอะค่ะนัดเอาไว้แบบคร่าวๆว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณ3เดือนเดี๋ยวจะมาเจอกันนะซึ่งไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนนะคะใช่หรือเปล่านะคะในความสัมพันธ์ของเพื่อนก็สามารถพูดคุยและคอมเมนต์มาได้เลยนะคะโอเคค่ะในตำแหน่งของเพื่อนนะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะนะคะยังสามารถพูดในเรื่องของการสื่อสารได้ด้วยค่ะการสื่อสารของชาวเมษเองจริงๆแล้วเนี่ยตัวชาวเมษเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะดังนั้นการสื่อสารของคุณนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตรงจุดและตรงประเด็นแต่ถึงแม้ภายใต้ความตรงประเด็นนั้นนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่เราพูดอะไรออกไปเขาอาจจะยังไม่เข้าใจอยู่ดีให้ระมัดระวังในเรื่องของการพูดด้วยสมมติว่าพูดสัก100อะค่ะอาจจะได้ผลตอบรับกลับมาอาจจะแค่สักประมาณ 50% เท่านั้นเองนะคะในช่วงนี้คือต้องบอกเลยว่าอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้างค่ะญาติพี่น้องนะคะได้ไพ่อยู่ในตำแหน่งนี้หรือว่าภาษาโหราศาสตร์เนี่ยนะคะก็จะพูดว่าพันธุนะคะพันธุเนี่ย ได้ตำแหน่งนี้นะคะนั่นคือญาติพี่น้องคือมันเหมือนกับว่า คือจริงๆไพ่ใบเนี้ยกับไพ่ใบแรกความเป็นตัวตนนะคะจะคล้ายๆกันอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำที่ทำงานไกลบ้านไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ญาตินะคะหรืออาจจะแอบไปปลูกบ้านเอาไว้สักไกลเลยอีกจังหวัดนึงเลยซึ่งญาติอยู่อีกจังหวัดนึงหรือแบบย้ายถิ่นฐานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้างช่วงนี้ชาวเมษก็อาจจะเครียดหรือว่าอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับลูกหลานบ้างนะคะเริ่มต้นจากลูกหลานเริ่มต้นจากคนในครอบครัวค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าบางทีคุณอาจจะกังวลใจเพราะอะไรเพราะลูกหลานอยู่ในวัยที่เติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนที่จะต้องไปเรียนมหาลัยในองค์กรในสถาบันที่ใหญ่ขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งการเรียนจบและเริ่มต้นชีวิตการทำงานซึ่งเอาจริงๆณัฏฐ์ก็มองว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวคุณสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะค่อนข้างที่จะเหงาอันนี้พูดตรงๆแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงและเป็นห่วงอยู่ในนั้นด้วยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ของลูกหลานเลยโอเคค่ะขอเปิดไพ่ดูเพิ่มเติมซิว่าจะยังไงต่อไปนะคะในเรื่องของลูกหลานนะ อยู่เวลาอยู่ใกล้กันนะก็จะทะเลาะกันแต่เวลาอยู่ไกลกันคุณก็จะคิดถึงเขานี่แหละยังไงดีนะจะเอายังไงดีนะคะโอเคต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างค่ะสำหรับในเรื่องของบริวารนะคะชาวเมษเองอะค่ะคนที่เป็นลูกน้องคนที่มีลูกน้องนะคะคนที่ทั้ง เป็นคนในที่ทำงานเดียวกันอาจจะมีสถานะด้อยกว่าคุณสักเล็กน้อยนะคะหรือว่า เป็นลูกน้องหรือว่าเป็นอายุน้อยกว่าประสบการณ์ทางด้านการทำงานน้อยกว่าอันนี้ก็สามารถนับเป็นบริวารได้เหมือนกันนะคะบริวารในช่วงนี้อาจจะมี ทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะกังวลใจสิ่งที่คุณจะต้องคิดหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคุณจะต้องทำมันด้วยตัวคนเดียวคือมันเหมือนกับว่ามีก็เหมือนไม่มีอะค่ะไอ้สิ่งที่ทำก็ต้องทำเองแล้วคือสุดท้ายคือพอไม่ช่วยแบ่งเบาภาระค่ะก็ดันสร้างความลำบากใจมาให้ตัวคุณเองอีกนะคะอันนี้คือบรรยากาศในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างค่ะอุปสรรคได้ไพ่ใบนี้นะคะ อุปสรรคของชาวราศีเมษอะนัทรู้สึกคือเอาจริงๆตั้งแต่เปิดไพ่มาจนถึงตำแหน่งของอุปสรรคนะคะนัทอยากที่จะบอกชาวราศีเมษนะคะว่าสู้ๆและเป็นกำลังใจให้ส่วนในด้านของอุปสรรคค่ะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคาดฝันหรือว่าแม้กระทั่งสิ่งที่คุณเคยทำลงทุนลงแรงกับมันมาแล้วในช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังคาดฝันหรือว่าคิดเอาไว้ก็ได้ดังนั้นให้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อนนะคะคือย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปนะคะว่ามันสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบเลย ย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกนะคะบางครั้งนะคะมันอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกละหุกอะไรบางอย่างเข้ามาเป็นบททดสอบให้กับตัวคุณก็ได้ดังนั้นก็ขอให้ฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างถ้าเกิดว่าไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของการเงินการงานเท่าไหร่ไหนมาดูในเรื่องของความรักสิว่าจะเป็นยังไงค่ะขอกดกระดิ่งเป็นกำลังใจเรียกสติให้ชาวราศีเมษหนึ่งทีนะคะคือนะจะบอกว่า30วันไม่ว่าคนที่จะดวงดีที่สุดหรือว่าดวงที่แย่ที่สุดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเริ่มต้นกันใหม่พระอาทิตย์ขึ้นน่ะเดี๋ยวมันก็พระอาทิตย์ตกนะคะเดี๋ยวมันก็ต้องมีขึ้นในทุกๆวันเนาะโอเคค่ะในเรื่องของความรัก นะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วเริ่มต้นจากคนที่มีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะมีคู่เป็นคู่มั่นคู่ไม้คู่อะไรก็แล้วแต่นะคะที่มีคนคุยหรือว่า ไม่ใช่คนคุยสิต้องแบบว่าเป็นคนที่ชัดเจนพอสมควรเลยนะคะในตำแหน่งของความรักค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะ ใน part ของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะบรรยากาศของคุณเนี่ยน่าจะบอกเลยนะคะว่าบางทีอาจไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะมันเป็นบรรยากาศของการที่ทำอะไรกันเราไม่ค่อยบอกความจริงนะคะคือบางทีเรารู้สึกห่วงเขานะเรารู้สึกห่วงคู่ของเรานะคะแต่สิ่งที่เรากระทำไปเราก็จะแบบกระโชกโฮกฮากตามสไตล์ชาวแกะเลยนะคะก็คือตามสไตล์ของชาวราศีเมษเลยคืออาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่คือจริงๆเราเป็นห่วงนะแต่ว่าเราก็คือแบบไม่ได้พูดมาค่ะก็พอกลับบ้านดึกก็อาจจะบ่นหน่อยว่าหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่คู่กันแล้วอยู่กันมานานแล้วเขาก็ต้องเข้าใจแล้วว่านี้คือความห่วงใยจากคุณถูกไหมคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะบรรยากาศของคุณเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมดูซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงต่อไปนะคะในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่แล้วและมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ สามารถสลับกันได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจมากๆในช่วงของเดือนสิงหาคมอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะที่เคยคุยกันไว้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเอาให้ได้ในช่วงเดือนสิงหานี้นะคะเป็นแบบนั้นบรรยากาศเป็นแบบนั้นขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมให้1ใบค่ะ ไพ่นะคะบอกว่า บางครั้งการได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนก็ถือเป็นการค้นพบความต้องการลึกๆของคุณก็ได้ขอพูดอีกทีหนึ่งนะคะบางครั้งการได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนก็ถือเป็นการค้นพบความต้องการลึกๆของคุณก็ได้นะคะโอเคต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักของคนโสดกันบ้างค่ะสำหรับคนโสดที่โสดสนิทจริงๆนะคะสำหรับชาวเมษเนี่ย ช่วงนี้ไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักเลยอยู่คนเดียวไปก่อนค่ะถึงแม้ว่าจะเหงาเท่าไหร่จะแซดแค่ไหนนะคะหรือว่ารู้สึกว่าโอ้โหว้าเหวโดดเดี่ยวแค่ไหนนะคะณัฏฐ์รู้สึกว่า ก็ยังดีกว่าหรือว่า ยังดีกว่าการที่จะมีคู่หรือว่าการที่จะมีใครเข้ามาถ้าเกิดว่ามีอาจจะทำให้คุณกลุ้มใจมากกว่าเดิมก็ได้นะคะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะทีนี้เราไปดูกันกับความสัมพันธ์ที่สถานะไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะจะเป็นแฟนกันหรือว่ายังอึมครึมกันอยู่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะอ่ะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้1ใบนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะณตอนนี้เนี่ยณต้องบอกเลยนะคะว่าคือมันเหมือนกับว่า ก็มีคนคุยนะแต่ ก็ยังคงรักษาความเป็นโลกส่วนตัวของแต่ละคนเอาไว้ยังเว้นพื้นที่ที่ยังเราก็ไม่สามารถเข้าไปหาเขาได้นะส่วนเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาหาเราได้เพราะต่างฝ่ายต่างไม่แสดง ความเป็นตัวตนจริงๆของคุณออกมานะคะอาจจะเป็นช่วงแบบว่ากำลังแบบ มันอาจจะ มันยังไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความเป็นตัวตนหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะอันนี้คือบรรยากาศในช่วงนี้เนาะในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังสะโพกต้องช่วงล่างลงไปให้ระวังนิดนึงเนาะสะโพก น่องขาอะไรเงี้ยตั้งแต่ช่วงล่างลงไปอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานของชาวเมษนะคะณัฏฐ์ขอหยิบไพ่คู่กันไปเลยเนาะระหว่างการงานกับในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองและการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไพ่ใบนี้คือการงานนะคะและไพ่ใบนี้คือความเจริญรุ่งเรืองค่ะ การงานถือว่าดีนะคะสิ่งที่คุณทำค่ะคุณจะได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะหรือว่าได้รับมอบหมายงานให้ทำงานอะไรบางอย่างและงานนั้นมันสามารถที่จะสำเร็จไปได้ถึงแม้ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะแต่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะส่วนในเรื่องของชื่อเสียงหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสอยู่เหมือนกันมันเหมือนกับว่าผลงานของคุณค่อนข้างที่จะโดนตาถูกใจ คนที่เขามีอำนาจนะคะในการที่จะเลือกในการที่จะเลื่อนลดปลดย้ายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ในบริษัทของคุณนะคะเขาเห็นและเขาค่อนข้างที่จะถูกใจอันนี้นะรู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะสำหรับโชคลาภของชาวราศีเมษเนี่ยเอาจริงๆณัฏฐ์มองว่าคุณก็เฝ้ารอนะคะคุณก็อยากที่จะได้โชคลาภบ้างแต่มันก็เหมือนคุณก็ไม่ได้อยากอะไรขนาดนั้นนะเพราะไอ้ที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกว่าชีวิตคุณนะคะบางทีอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่อยๆหรือว่าถูกหวยบ่อยหรืออะไรแบบนี้นะคะถูกแบบมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจนคุณก็รู้สึกว่ามันก็แต่คุณก็ไม่ได้คาดหวังแบบรางวัลใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคุณก็เอาแค่ที่มันพอดีพอดีในลักษณะของคุณและในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะณัฏฐ์ก็รู้สึกว่า มันอาจจะถูกนะแต่คือเปอร์เซ็นต์ของมันก็คือจะเป็น feel แบบไม่ได้เยอะไม่ใช่โชคก้อนใหญ่แต่มันเหมือนกับว่าคุณก็โอเคคุณก็พอใจแล้วคำว่าโชคลาภของณัฏฐ์อะค่ะมันอาจจะหมายถึงการเสี่ยงโชคทุกชนิดหรือว่าการพนันทุกชนิดเลยหรือโชคของคุณอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ เอาจริงๆนั้นมองว่าโอเคคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะใช่คุณมีปัญหาอะไรต่างๆนานาก็ใช่แต่ณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นนะคะในเรื่องของการเงินต่อมาคือมันเหมือนแบบมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆอะนะคะมันจะเป็น feel เนี้ยนะคะต่อมาค่ะเรามาดูความกังวลใจและความทุกข์ใจของชาวเมษกันบ้างสิ่งที่คุณกังวลใจสิ่งที่คุณทุกข์ใจนะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเรียกร้องไปไม่ว่าจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามหรือว่ากับคนกับมนุษย์อะไรใดๆเองก็ตามหรือสิ่งที่คุณร้องขอไปกับใครก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ คุณกังวลใจว่าคุณจะไม่ได้สิ่งเหล่านั้นคุณกังวลใจว่าเขาจะไม่ได้ยินในสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณเรียกร้องอาจจะเป็นความยุติธรรมในชั้นศาลหรืออะไรต่างๆนานาหรือ สิ่งที่คุณอยากได้ในชีวิตนะคะคุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้มันนะอันนี้คือความกังวลใจของชาวเมษนะซึ่งถามว่าขัดกับบุคลิกของคุณหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะและค่อนข้างที่จะมีจุดยืนอะไรบางอย่าง ของความเป็นคุณอยู่แล้วแต่คุณก็ยังกังวลใจในเรื่องนี้แสดงว่าลึกๆข้างในคุณนะคะอาจจะ ยังขาดอะไรบางอย่างอยู่นะคะโอเคค่ะทีนี้เปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับคนที่ว่างงานใครที่กำลังว่างงานอยู่นะคะเรามาดูกันในช่วงของเดือนเมษายนยนนะคะ ขอโทษพูดผิดในช่วงของเดือนสิงหาคม <laughs> ขออภัยด้วยนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะพอผิดแล้วผิดติดกันเลยนะโอเคค่ะงานของคุณณัฏฐ์รู้สึกว่ามันจะเป็นงานในลักษณะงานฟรีแลนซ์มากกว่างานประจำนะคะ คือบางทีอาจจะมีคนมาให้คุณไปทำอะไรบางอย่างอาจจะเป็น job ซึ่งเป็น job สั้นๆนะคะรับผิดชอบโอเค3เดือนเดือนนึงหรือว่าเป็นรายวันรายอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่างานประจำที่ทำได้ยาวๆ แต่ อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่ดีนะอย่างน้อยมันก็แบบยังดีกว่าไม่มีอะไรทำเลยนะคะแล้วดีไม่ดีอะค่ะ ไอ้งานที่มันเป็นจ็อบๆแบบนี้ต่อไปมันอาจจะให้เงินหรือว่าสร้างเงินสร้างงานให้กับคุณในระยะยาวก็ได้นะอ่ะโอเคเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีหรือว่าลัคนาเมษทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะทั้ง12เรื่องราวที่พูดกันไปแล้วใช่ไม่ใช่แหละจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะและนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง12ราศีแล้วณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง7วันซึ่งโพสต์ลงไปแล้วนะคะแล้วก็จะทยอยลงมานั่นคือดวงของคนทั้ง12นักกษัตริย์และ12เดือนเกิดค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะไม่มีวันหมดอายุคุณสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้ล่าสุดนะคะเพิ่งลงไปในหัวข้อที่มีชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรในเรื่องของทั้งความรัก1 EP นะแล้วก็อีก EP นึงนั่นก็คือในเรื่องของ การเงินและการงานนะคะคุณสามารถเข้าไปดูกันได้นะคะที่เพิ่งลงไปล่าสุดนะคะแล้วก็อีกหลายๆหัวข้อนะคะไม่ว่าจะตั้งแต่ EP แรกๆเลยนะคะหรือว่าตัวอย่างเช่นนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ EP ที่119หรือว่าดวงครึ่งปีหลังนะคะ2563จะเป็นยังไงนะคะสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกชมกันได้ค่ะแต่ฝากเอาไว้นิดนึงนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดให้ด้วยอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่า จะดีมากๆเลยนะคะนั่นคือการกดไลค์และกดแชร์ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ